ให้เรากดติดตามคนที่ทำเพจด้วยกัน แล้วให้เราส่งดาวให้กันและกัน เป็นการสร้างรายได้อีกทางหนึ่ง แต่ YouTube ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำอะไร เราต้องดูหลักการและเหตุผลของ เรียกง่ายๆว่าเราต้องดูกฎ ถ้าเราทำเพจแล้วเราอยากโต ให้เราไปใช้กฎ Sub for Sub ได้เลยค่ะทุกคน ไปกดติดตามสักวันละ 1,000 เพจ เดี๋ยวเขาก็มาตามเราวันละ 1,000 ไม่ผิดกฎค่ะทุกคน เพราะ YouTube กำลังแข่งกับ Facebook ค่ะทุกคน คือคนดูคลิปเนี่ย ถ้าใครอยากดูคลิป เขาจะเข้า Facebook หรือ TikTok เอ้ย ขออภัย เขาจะเข้า YouTube หรือ TikTok ตอนนี้คือ Facebook ต้องการ Mark Zuckerberg เนี่ย ต้องการแย่งส่วนแบ่งทางการตลาดของคนดูคลิป ให้มาดู Facebook ให้ได้ เพราะฉะนั้น Facebook จะแย่งส่วนแบ่งทางการตลาดของคนดูคลิป โดยให้เราไปติดตามคนที่ทำเพจด้วยกัน ไปเลยค่ะทุกคน กฎที่วันทราบคร่าวๆก็คือ จะต้องมีคนดูคลิปสะสม 60,000 นาทีหรือ 60,000 ชั่วโมงไอวีละ วันไม่แน่ใจว่า 60,000 นาทีหรือ 60,000 ชั่วโมง ต้องมีคนติดตามตั้งแต่ 5,000 คนขึ้นไป ซึ่งคนในนี้มีทั้งคนที่ทำไม่มีเพจและคนที่มีเพจ ส่วนใหญ่จะกลายเป็นคนมีเพจค่ะ วันเรียกว่ากดติดตามกันและกัน Sub for Sub ไม่ผิดกฎในการทำช่อง YouTube คุณไปทำเลย เราอยากผ่านกฎ 5,000 Subscribe ไม่ยากเลยค่ะในเพจ เราแค่วันนี้ตื่นเช้ามาตั้งแต่ 6 โมงเช้ายันเที่ยงคืน เราเข้าไปกดติดตาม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  คือคนที่มีเพจมันจะมีคำว่าติดตามอยู่ด้านหลังชื่อ ไปกดเลยค่ะทุกคน ไม่ต้องเข้าไปดูคลิปเขา ไม่เหมือน YouTube คนละเรื่องกับ YouTube เลยนะคะ จะทำอะไรเราต้องรู้จริง ส่วนเรื่องเพจ วันยังไม่รู้จริง คือตอนนี้วันทำช่อง YouTube แล้วมันได้รายได้ดีมากๆสำหรับวัน เดือนนี้วันก็ได้ 650 เหรียญ เงินเดือนที่แจ้งมาวันที่ 12 ได้ 650 เหรียญ ตีเป็นเงินไทยก็คือ ประมาณ 20,000 บาทนะคะ ใช่ไหม วันต้องเอาเงินเหรียญมาตีเป็นเงินนอร์สวีเดน แล้วก็ไปคำนวณเป็นเงินไทยอีกทีหนึ่งนะคะ นึกก่อน อ่ะ ประมาณ 20,000 บาทค่ะ เดือนนี้รายได้จากการทำช่อง YouTube ของวันนะคะ เรียกว่าช่วงขาลงของช่องมาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ แล้ววันมีความพอใจในรายได้ของตัวเองค่ะ แล้วคือวันจำเป็นใช้กฎเหมือนที่วันบอกทุกคนต้องมีคลิปให้ได้ทุกวัน วันขอเล่าพื้นฐานของตัวเองนะคะ วันอยู่สวีเดนไปทำงานนอร์เวย์ วันตื่นตี 4ทุกวัน กลับถึงบ้านทุ่มหนึ่งทุกวัน และวันก็ต้องทำคลิปทุกวันนะคะ เพื่อให้ตัวเองได้เงิน เพราะฉะนั้นเหนื่อยมากค่ะทุกคน แต่วันเคยทำคลิปแบบไม่เอาละ ไม่ลงคลิปทุกวัน เพราะว่าวันไม่ได้อยากได้เงินแล้วนะคะ วันไม่ได้ คือวันทำงานทุกวันเนี้ยรายได้วันก็แสนบาทอยู่แล้วค่ะทุกคน เงินเดือนที่วันไปทำงานทุกวันเนี่ยก็รายได้หลักแสนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าเงินจากการทำช่อง YouTube อ่ะมันจำเป็นกับวันมากไหม ไม่จำเป็นเลยค่ะ วันปิดช่องวันนี้ก็ได้ แต่วันใช้เงินเป็นเกมค่ะทุกคน คือถ้าเดือนที่แล้วเราได้เท่าไหร่ แล้วเดือนนี้เราได้มากขึ้น มันสนุก วันทำช่อง YouTube แบบเกมจริงๆ ทำแบบ คือไม่ได้ไปเน้นว่า โอ๊ย ฉันรอเงิน ถ้าไม่มีเงิน ฉันจะไม่มีเงินจ่ายค่าไฟ ค่าน้ำ ค่าอะไร ไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นวันทำช่อง YouTube คือเดือนนี้ได้ 600 เหรียญ เดือนหน้าเนี่ยยอดตกมาก ตอนนี้นะคะ ยอดที่ YouTube แจ้งของเดือนหน้ามันอยู่ที่ 350 เหรียญบวก นะคะ ซึ่งเดือนนี้วันรับมาแล้ว วันยังไม่ได้รับนะ เงินเดือนเข้าวันที่ 22 23 ใช่ไหม วันจะได้ 6,500 650 เหรียญ ส่วนเดือนหน้ายอดมันตกค่ะ เพราะฉะนั้นเราทำช่อง YouTube ให้สนุกได้ไง เราก็ต้องไปศึกษาค่ะ คุณสมบัติข้อที่ 3 ของคนที่จะทำ YouTube ประสบความสำเร็จคือต้องศึกษาเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา พอยอดมันตกแบบนี้แสดงว่าคอนเทนต์ที่เราทำมันไม่น่าสนใจ เราจะต้องปรับปรุงคลิปของตัวเองค่ะ เพราะฉะนั้นตัววันเองเนี่ยจะต้องนั่งคิดว่าคอนเทนต์อะไรในช่องเรา ซึ่งตัวเราเองจะรู้ วันเป็นครูก็จริง แต่วันไม่สามารถบอกทุกคน ทุกช่องด้วยตาเปล่า ว่า อ๋อ ช่องคุณต้องเป็นอย่างนี้อย่างนั้น แบบนั้นนะคะ อย่าเชื่อวัน 100% วันก็ตอบได้แค่ 50-50 แบบกว้างๆ คนที่จะรู้ดีที่สุดคือตัวเอง เอาแล้วเราจะรู้ได้ไง เราทำช่อง YouTube แบบไม่มีความรู้เลย เราจะรู้ได้โดยการศึกษา YouTube Analytics นะคะ หรือการศึกษาหลังบ้าน